เมื่อพรานสองคนล่วงล้ำเข้าป่าต้องห้ามแห่งอีสาน เพื่อล่าสิงดง งูยักษ์ในตำนาน พวกเขากลับปลุกคำสาปที่โหดเหี้ยมกว่าความตาย จากผู้ล่ากำลังจะกลายเป็นผู้ถูกล่า ร่วมติดตามความสยองขวัญใน สิงดง งูอาฆาตที่จะทำให้คุณไม่กล้าเข้าป่าอีกเลย
ตอนที่1เข้าป่าแห่งความมืด วันนั้นเป็นวันที่ผมจะไม่มีวันลืม พลกับแสงสองเพื่อนรักตัดสินใจเข้าไปล่าสิงดงในป่าดงดิบแถวชายแดนอีสาน ป่าแห่งนี้มีชื่อเสียงว่าเป็นที่อยู่ของงูผีอาฆาตที่จะสาปแช่งใครก็ตามที่กล้าล่าสัตว์ในดินแดนของมัน พล แสง กูได้ยินมาว่าในป่านี้มีสิงดงใหญ่โตเหมือนท่อนไผ่เลยนะ ขายได้เงินเยอะแน่ แสง แต่พล กูได้ยินเรื่องเล่าว่าป่านี้มีงูผีอาฆาตที่จะสาปแช่งคนที่ล่าสัตว์ ไอ้แสง มึงขี้กลัวเกินไปแล้วนะ เป็นแค่เรื่องเล่าของชาวบ้าน เราสองคนไปด้วยกันจะเป็นอะไรได้ สองเพื่อนเดินเข้าไปในป่าที่มืดมิดจนแทบมองไม่เห็นทาง เสียงนกและสัตว์ป่าเงียบกริบ ราวกับทุกชีวิตหลบหนีไปหมด อากาศเย็นเฉียบผิดปกติ แม้จะเป็นกลางวัน ป่าแดงหรือป่าเต็งรังในภาคอีสานมีลักษณะโปร่ง แต่บริเวณนี้กลับดูทึบแสงผิดธรรมชาติ พวกเขาไม่รู้เลยว่า ความเงียบนั้นไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความเงียบของสรรพสิ่งที่หนีตายไปจนหมดสิ้นแล้ว
ตอนที่2เสียงเซาะแซ่จากใต้ดิน เมื่อเดินลึกเข้าไปอีก เสียงแปลกประหลาดเริ่มดังขึ้น เสียงเซาะแซ่ราวกับมีอะไรเลื้อยไปมาใต้ดิน เหมือนกับตำนานผีป่าที่ชาวอีสานเล่าสืบต่อกันมา แสง พล มึงได้ยินเสียงแปลกๆไหม เหมือนมีอะไรเลื้อยใต้ดิน พล กูได้ยิน แต่อาจจะเป็นแค่ลมผ่านโพรงไผ่ อย่าคิดมากเลย แต่เสียงนี้มันไม่เหมือนเสียงลมเลยนะพล มันเหมือนมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เลื้อยไปมา เสียงเซาะแซ่ดังขึ้นเรื่อยๆ พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นเล็กน้อย ใบไม้ร่วงหล่นลงมาโดยไม่มีลม ความมืดในป่าดิบชื้นทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เงาของต้นไม้ใหญ่เหมือนปีศาจยักษ์ที่กำลังจ้องมองอยู่ เสียงเลื้อยนั้นไม่ได้ไร้ทิศทาง มันกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลม ค่อยๆแคบเข้ามาหาพวกเขา
ตอนที่ 3 พบรอยเลื้อยมรณะ สิ่งที่พวกเขาพบทำให้เลือดเย็นเฉียบ รอยเลื้อยขนาดใหญ่ผิดธรรมชาติ กว้างเท่าตัวคนเลย ไม่เหมือนรอยงูสิงธรรมดาที่ชาวอีสานเคยเห็น แสง โอ้ย พล ดูรอยนี่สิ ใหญ่เหลือเกิน พล นี่มันรอยสิงดงหรือเปล่า ใหญ่เกินไปนะ งูสิงที่กูเคยเห็นไม่เคยใหญ่ขนาดนี้ แสง กูไม่เคยเห็นรอยงูใหญ่ขนาดนี้เลย มันผิดธรรมชาติ มันไม่ใช่งูธรรมดาแน่ๆ รอยเลื้อยนำไปสู่โพรงใต้ดินลึก มีกลิ่นเหม็นคาวอบอ้าวลอยออกมา กิ่งไม้รอบๆโพรงเหี่ยวแห้งตาย ราวกับถูกสิ่งชั่วร้ายดูดเอาชีวิตไป ลักษณะป่าเบญจพรรณที่ควรเขียวชอุ่ม กลับดูเหี่ยวเฉาไร้ชีวิตชีวา และในกลิ่นเหม็นคาวนั้น มีกลิ่นไหม้จางๆปนอยู่ กลิ่นของเนื้อมนุษย์ ตอนที่ 4 เงาดำแห่งความตาย แล้วพวกเขาก็เห็นมัน เงาดำยักษ์เลื้อยผ่านไปในป่า ความยาวไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนตำนานงูอาฆาตที่ชาวบ้านเล่าขานกัน พล มึงเห็นเงาดำตัวนั้นไหม มันใหญ่มหึมา โอ้ พระเจ้า นั่นมันอะไรกัน มันยาวไม่มีที่สิ้นสุดเลย กูคิดว่ามันคือสิงดงยักษ์ที่เราตามหา แต่ขนาดนี้มันน่ากลัวเกินไป แสง เราควรหนีดีกว่า มันไม่ใช่สิงดงธรรมดา มันคือสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ เงาดำเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่มีพลังอำนาจที่น่าสะพรึงกลัว ต้นไม้ที่มันผ่านไปจะเหี่ยวแห้งทันที อากาศเย็นลงอีก แสงแดดที่เหลือน้อยนิดในป่าดิบแล้ง ดูจะหดหายไปเมื่อเงาดำปรากฏตัว เงาดำนั้นไม่ได้ผ่านไป มันหยุดแล้ว และส่วนหัวที่มหึมาของมัน ก็หันมาทางพวกเขาช้าๆ
ตอนที่ 5 อาฆาตแค้นปรากฏตัว สิ่งที่ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาไม่ใช่สิงดงธรรมดา แต่เป็นงูอาฆาตยักษ์ที่มีพลังแห่งความแค้น ตามตำนานที่ว่าหากงูถูกฆ่าจะมีแรงอาฆาตพยาบาทเพิ่มทวีคูณ เสียงงูอาฆาต ใครกล้ามาล่าสัตว์ในดินแดนของข้า ข้าจะให้พวกเจ้าได้รู้จักกับความตาย พล แสง วิ่งเร็ว มันไม่ใช่สิงดงธรรมดา แสง พล มันตามมาแล้ว เร็วเข้า พล กูไม่เชื่อว่าจะมีงูขนาดนี้อยู่จริง มันใจเหมือนต้นไผ่ยักษ์ งูอาฆาตยักษ์เลื้อยตามด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว เสียงเสาะแส้ดังกึกก้องไปทั่วป่า ต้นไม้ล้มหักเป็นแถว ผืนป่าที่เคยเป็นป่าแดงเขียวชอุ่ม กลายเป็นทะเลทรายแห่งความตาย ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มผิดธรรมชาติ แสงหันกลับไปมองเพื่อน แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่พลอีกต่อไป ในดวงตาของเขามีเพียงความว่างเปล่า และในปากที่อ้าค้างมีเกล็ดงูสีดำผุดขึ้นมา
ตอนที่ 6 คืนแห่งหายนะ
แสงต้องหลบซ่อนในป่าในคืนอันมืดมน เสียงงูอาฆาตยังคงก้องไปทั่ว ความกลัวเหมือนผีป่าในตำนานที่จะมาหลอกหลอนคนเดินป่า แสง พล มึงอยู่ที่ไหน เราต้องหนีจากที่นี่ เสียงกระซิบของพล หนีไปไหนล่ะแสง ที่นี่สนุกดีออก แสง พล นั่นมึงเหรอ มึงอยู่ไหน ความมืดในป่านาทึบยิ่งกว่าเดิม ไม่มีแสงดาวหรือแสงจันทร์ส่องลงมา เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจากทั่วทุกทิศทาง เหมือนป่าทุ่งที่เสื่อมโทรมจากการทำลาย เสียงใบไม้แห้งกรอบกรัง ลมหวีดหวิวผ่านกิ่งไม้ที่ตายแล้ว ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูของแสง มันไม่ใช่เสียงของงู แต่เป็นเสียงของพลที่กำลังหัวเราะอย่างเย็นยะเยือก
ตอนที่ 7 พระธุดงค์ผู้เมตตา ในยามอับจนคับขัน มีแสงสีทองส่องมาจากไกล พระธุดงค์ท่านหนึ่งเดินมาในป่า ท่านมีออร่าแห่งความเมตตาที่สามารถขับไล่ความชั่วร้ายได้ พระธุดงค์ อุบาสกทำไมถึงมาอยู่ในป่าอันตรายแห่งนี้ แสง พระคุณเจ้า ข้าพเจ้ากับเพื่อนมาล่าสิงดง แต่เจอกับงูอาฆาตยักษ์ พระธุดงค์ อาฆาตกรรมเกิดจากการล่าสัตว์โดยไม่เมตตา งูตัวนี้เคยถูกมนุษย์ทำร้ายจึงเต็มไปด้วยความแค้น แล้วเพื่อนผมล่ะครับพระคุณเจ้าจะช่วยเขาได้ไหม พระธุดงค์ การสำนึกผิดคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไข ข้าจะช่วยเจ้าให้พ้นจากอันตราย เมื่อพระธุดงค์ปรากฏตัว ป่าที่เต็มไปด้วยความตายเริ่มมีชีวิตชีวากลับคืนมา ต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งเริ่มเขียวขจีขึ้น เสียงนกและแมลงเริ่มส่องเสียงขับขาน ความมืดค่อยๆจางลง แสงแห่งธรรมะส่องประกายในป่า แต่เมื่อพระธุดงค์เผชิญหน้ากับงูอาฆาต เงาสีทองของท่านกลับเริ่มสั่นไหวและจางลง ราวกับว่าความแค้นของมันแข็งแกร่งกว่าพลังแห่งธรรมะเสียอีก
ตอนที่ 8 ข้อคิดแห่งธรรม พระธุดงค์นำแสงไปพบกับงูอาฆาตและพลที่ถูกสิง ท่านใช้เมตตาธรรมเพื่อระงับความโกรธแค้น สอนทั้งมนุษย์และสัตว์ให้เข้าใจถึงความเมตตาและการให้อภัย พระธุดงค์ งูเอ๋ย เจ้าได้รับความทุกข์จากมนุษย์ แต่ความแค้นจะไม่ทำให้เจ้าหายทุกข์ จงให้อภัยเถิด เสียงงูอาฆาต ข้าได้รับการทำร้ายมามาก แต่หากมนุษย์พวกนี้สำนึกผิดจริง ข้าจะให้อภัย พลได้สติ
ข้าพเจ้าขอสำนึกผิด จะไม่ล่าสัตว์อีกเลย และจะเผยแพร่ให้คนอื่นรู้ด้วย แสง ข้าพเจ้าขอสาบานว่าจะปกป้องสัตว์และป่าไม้ตลอดไป พระธุดงค์ การเคารพชีวิตทุกสิ่งในธรรมชาติ คือหนทางสู่ความสุข การล่าสัตว์ด้วยความโลภจะนำมาแต่ทุกข์ ป่าเริ่มฟื้นคืนสู่ความเป็นปกติ ต้นไม้เขียวชอุ่มเหมือนป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์ เสียงลำธารใสไหลเซาะ นกร้องเพลงไพเราะ แสงแดดส่องผ่านใบไม้สีเขียว งูอาฆาตค่อยๆหายไปในป่าลึก ทิ้งเพียงรอยเลื้อยเล็กๆ ของงูสิงธรรมดา ข้อคิดสอนธรรม การให้อภัยและเคารพธรรมชาติ คือทางรอดของทุกชีวิต ความโลภในการล่าสัตว์จะนำมาซึ่งอาฆาต แต่เมตตาธรรมสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้ดีขึ้นได้